สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยเนาะ วันนี้แอดก็จะมา มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ 29 กันก่อนเนาะ ค่อยดูของวันที่ 30 นะคะ วันที่ 29 แอดให้เด่นไปที่ 1 7 แล้วก็ 9 เนาะ 9 หรือ 6 นะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนาะ มาดูผลที่ออกกันนะคะสำหรับใน 4 นอยนี้ นอยเฉพาะกิจ 4 6 1 นะคะ เด่นที่ 1 มาเนาะ แล้วก็หรือว่าเด่นที่ 6 มานะคะ เผื่อใครนำ6ไปเป็นแนวทางก็จะได้ 6 1 เนาะพี่น้องจ๋า ใน 1 นี้ก็มา 6 1 นะคะ ส่วนล่าง 70 เนาะ เด่นที่ 7 มา วิ่งรูดที่ 7 มา 70 เข้าตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ เข้าในนอยเฉพาะกิจล่างเนาะ ส่วนในนอยพิเศษนะคะ 948 9 มาหลักร้อยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ ล่าง 83 แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนในนอยปกติ 303 ล่าง 96 9 มา 3 หลุดนะคะ ในนอย VIP นะคะ 658 ล่าง 44 เนาะ วันนี้แอดมาคู่เดียวนะคะ พี่น้องสามา 70 ตรงๆนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครนำตัวที่แอดเน้นไปเป็นแนวทางตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเนาะ ส่วนในกลุ่มนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเลขทูปมาอีกแล้วปังๆเช่นกันนะคะ มาทั้ง 61 ทั้ง 58 เนาะ ในนอยเฉพาะกิจแล้วก็นอย VIP นะคะ เมื่อวานมา 3 คู่ 90 เด้งๆนะคะ แล้วก็มา 60 อีก เกือบแตกใน4ในนอย เฉพาะกิจเนาะ เฉพาะกิจออก461 นะคะ อันนี้เป็น 561 516 เนาะ แอดก็ตัดให้นะคะ เป็น 58 ด้วย ก็เข้าไปด้วยนะคะ อันนี้มองอีกทีก็เป็นเหมือน 8 มองอีกทีแอดก็เป็นเหมือน 6 แอดก็เลยกลับเป็น 8 ให้ด้วยเนาะสำหรับแนวทางเลขทูปปังทุกๆวันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนสายวิ่งสายรูดในห้องก็ปังเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า สายวิ่งสายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดในห้องก็ หลุดเฉพาะในนอยปกตินะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะแอดก็แยกเป็นหน่อยๆให้นะคะในกลุ่ม ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตามไลน์นี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า สนใจทักทายได้นะคะ ไปกันต่อของวันที่ 30 เนาะ วันที่ 30 นะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เนาะ เรามาดูกันนะคะว่าแอดจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะวันนี้นะคะแอดจะวิ่งรูด แอดมีตัวเด่นที่2 3แล้วก็7เนาะมี2มี3มี7นะคะแอดจะวิ่งรูดที่2นะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบ2เนาะสามารถนำ7กับ3ไปพิจารณาดูนะคะ สำหรับ2ก็จะมี20 21 22 23 24 25 26 27 28แล้วก็29นะคะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่า จะเน้นไปในตัวไหนแล้วก็จะตรงใจกับพี่ๆ FC หรือเปล่าเนาะแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แนวทางเกิดจากการคำนวณเนาะเข้าได้หลุดได้นะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี21 23 24 27 28แล้วก็29นะคะถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า ก็จดไว้แคปไว้เนาะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ